สโนสร้างรายได้หลักล้านให้กับชุมชนครับแปรรูปส่งญี่ปุ่นเกาหลีครับและพี่ปุ้มคนนี้ทำสโหนส่งรูปจบหมอมาแล้ว
ใจได้หลักล้านเลยค่ะ
ทำเป็นบ้องบ้องค่ะ
อุ้ย โห
ฟันฟันฟัน
เออฟันฟันเป็นบ้องบ้อง
บ้องบ้องอย่างนี้สร้างเงินล้านให้กับชุมชนบ้องแล้วไงต่อครับทายมานะใครเข้ามาหัวใจหนึ่งดวงนะครับแล้วทายมาว่าเขาเอาสโหนไปแปรรูปยังไงให้ได้เงินล้านนะครับนี่
อันนี้ก็คือสิบเอ็ดเซน
สิบเอ็ดเซน
อันนี้พี่กะคร่าวๆเนาะ
ใช้ตาดูเลยนะครับ
ใช้ตาดูนี่ค่ะ
นะครับ แล้วก็เข้ามาใกล้ๆครับนี่
อันนี้คือฝานมือค่ะ
ขั้นตอน คือบ้องเสร็จแล้วก็เอามาฝาน
ใช่ ฝานมืออันนี้คือสมัยโบราณเนาะสมัยก่อน
โอ้ ย แต่ถ้าเราทำส่งออกอย่างเงี้ยเราฝานมืออย่างนี้ทันเหรอครับ
มันไม่ทัน
เราทำยังไงอะครับ
เราก็ต้องใช้เครื่อง
อ๋ออันนี้โชว์ step การ
ฝานมือค่ะ
ฝานให้ดูก่อน กินแล้วเหรอนี่ครับ โห พี่ปุ้มสุดยอดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาดูเพลินๆเลยคุณทายเลยโหเก่งมากเลยอะ ขั้นตอนนี้เขาเรียกฝานมือนะครับ
ใช่ค่ะฝานมือ
พี่ปุ้มพี่ปุ้มทำกี่ปีแล้วอะ
ทำมาตั้งแต่ลูกเรียน จบม หกอ่ะแล้วก็สอบได้หมอ
ถ้าคุณดูนะเพลินมากอะ คือฝานอะ
กี่
ทำได้กี่คนอะ
ฝึกนานไหมคะ
เฮ้ย
ฝึกนานไหมกว่าจะทำได้แบบเนี้ย
ก็นานเนาะ
อืม
นานอะ
อืม โหเพลินเลยอะดูดิ ไม่ใช่ว่าทำได้ทุกคนแน่นอน
ไม่ได้ค่ะ
ฝีมือแต่สมัยเนี้ยก็เดี๋ยวคือเดี๋ยวให้ดูนะเขามีเครื่องแล้ว
ใช่
ตอนแรกๆที่พี่พี่เขาทำอะยังไม่ได้ส่งออกอะทำมืออย่างนี้เลยอะ
ทำมือค่ะ
ทำมือจนได้ส่งออกอะ สุดยอดสุดยอดฝีมือนะครับเออชื่นพามาเจอสุดยอดฝีมืออีกแล้วครับ ต้องวางมีดให้ได้จังหวะที่มัน พอดีมากๆอ่ะ
จ้ะได้
แล้วคุณดูนะครับว่าเขาจะทำแบบนี้เอาไปทำอะไร นะครับมาทายกันมาลุ้นกันเลยนะครับว่าสโหน่ไปทำอะไรทำไมเมืองนอกเมืองนาเอาไม่ใช่แค่จีน ไม่ใช่แค่เกาหลีญี่ปุ่นนะมี
อ่าออสเตรเลียอเมริกาอเมริกาสั่งพี่มาห้าปีแล้ว
ออสเตรเลีย โอ้โห
ทำมาห้าปีแล้วทุกปีปีหนึ่งก็ประมาณเฉพาะอเมริกาอย่างเดียวปีหนึ่งก็หลายเนาะ
ขาย คือเขาเห็นปุ๊บเขาสั่งเลยเขาว่ามันเจ๋งมาก
ใช่เขาก็มาดูถึงบ้านนะจ๊ะ
เขามาดูถึงบ้านเลย
มา
โอ้โห คลิปนี้ไม่อยากตัดเลยอ่ะจะให้ดูจบเลยวะ
แล้วใครเป็นคนริเริ่มมีวิธีการทำเนี้ยคะ
ก็ริเริ่มเริ่มแรกก็คือชื่อป้าผิวเนาะลูกเขาตายไปแล้วร้อยปีแล้วป้าผิวอ่ะ
ฮะ
จ้ะ
คนที่ทำคนแรกอ่ะอายุร้อยปี
จ้ะ ร้อยปีแล้วตายแล้วเสียชีวิตแล้ว
นี่นี่นี่มันโดนลมนะครับ
จ้ะ
โอ้โห นี่ครับคนแรกรีเริ่มอายุร้อยปีแล้วก็ทำสืบกันมา
ใช่ค่ะสืบทอดภูมิปัญญา
ถ้าเขารู้ว่าส่งออกนอกได้เขาคงแบบ
เขาคงดีใจเนาะ
ภูมิใจมากๆนะครับ ทำบ้องเสร็จแล้วก็มาทำเป็นแผ่นแบบนี้ นี่ไม่พอแล้วเขาไม่หยุดทำนะทำให้ดูอีกอันหนึ่งแล้วก็ในหมู่บ้านนี่ทำได้กี่คนแบบเนี้ย ตอนเนี้ย
ก็ได้เยอะเนาะ
โอ้เหรอ
ก็คือคน คนรุ่นเก่าอ่ะเขาไม่คือเขาก็ไม่ได้เดินทางไปทำงานโรงงานเนาะ
ครับ
คนที่จะทำงานอยู่บ้านก็ตั้งแต่อายุอ่า สี่สิบปีห้าสิบปีเด็กบางคนจบมาไม่ไปทำงานเลย
ครับ ครับ
มันเป็นรายได้หลัก
แล้วอย่างนี้เขาต้องไปฝึกก่อนไหมอะทำอย่างเงี้ย
ต้องฝึกค่ะ
อืม
กี่เดือนคะ
อย่างคนทั่วไปอะ
เป็นเดือนไหม
เป็นเดือน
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 ผมไม่กล้าช่วยทำเลยเพราะวิธีการวางมีด
มีดมันมันบาดแล้วนิ้ว
โอ้โห คุณดูนะครับ ส่งออก
คือมันมันจะฝานบางได้มากกว่าเครื่องนะ เพราะว่ามือเราประคองได้ไง
อืม ประคองได้
แต่เครื่องอ่ะมันจะตั้งระบบของมันไปเลย
อันเนี้ยผมให้ดูนะครับว่า ทำส่งออกได้ แต่ว่าอันนี้เคยให้ดูวิธีดั้งเดิมเลย
ใช่ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยมีเครื่องแล้วต้องหานวัตกรรมขึ้นมา
ทำเครื่องแล้ว ใช่
ทำเครื่องเพื่อจะเอาไปส่งออกได้เพราะว่า
จ้ะ
แค่คุณดูฝีมือของพี่ปุ้มอ่ะ คุณดู คุณไม่เรียกว่าเซียนได้ยังไง แล้วแบบบางเฉียบ เขาบอกบางกว่าเครื่อง
จ้ะบางกว่าเครื่องค่ะ
อ๋อ จะออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับอืม
คือเอาเอาเอาเนื้อสโหนเนี่ยเป็นแผ่นจากพี่ไป
อ๋อ
คือคนที่ไม่มีอ่าไม่มีต้นทุนเนาะ
ก็มาทำได้เลย
ใช่ค่ะได้
นี่ ได้ต่อมาครับ ตอนนี้เขาเรียกเป็นแผ่น
แผ่น
นะครับ แผ่นสโหน สโหนอะไรนะครับ
สโหนหางไก่ค่ะ
สโหนหางไก่ นี่ นี่ครับ เป็นแผ่นๆแบบนี้ทายกันมานะครับ ส่วนผมทายว่าเอาไปม้วนเป็นทำเป็นซูชิ กินอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่นะ นี่โอ้โห อันนี้สวยเนอะ เนี่ยถ้าสมมติได้แผ่นสวยๆมาก็จะอย่างนี้เลยอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ
นี่ หนึ่งท่อน
ได้หนึ่งแผ่น
ได้หนึ่งแผ่น แล้วแต่ก่อนใช้มือ ทำ นี่มาครับ ขั้นตอนนี้คือเมื่อกี้ที่เราไปทำมาใช่ไหมครับ เราได้เป็นแผ่นๆมา แล้วคุณดูดิ โอ้โห
อันนี้คือสโหนที่มันอ่าไม่สวยงามเนาะ
นี่ขนาดไม่สวยแล้วนะ
จ้ะไม่สวยเรา
ติดยังไงอะครับ
ใช้น้ำค่ะ
ฮะ
ใช้น้ำต่อกัน
นี่เขาใช้น้ำล้วนๆ คือไม่ได้ใช้กาวไม่ใช่อะไรเลย
ไม่ใช้ค่ะ
นี่คือคุณสมบัติของต้นสโหน่อันนี้เลย
ของใช่ใช่
แล้วเราทำยังไงต่อ ครับ
เดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการ
ทึ่งนะครับ ฝีมือมาก แล้วก็ม้วน เป็นม้วนแบบนี้
ใช่ ให้มันแน่น
อ่าครับ มันแน่นเสร็จปึ้ง แล้วเขาก็จะหั่นตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรให้มันลงไปเลย
นี่นี่หั่นตรงเนี้ยออกไปเลย นะครับ ฟังเสียงเอา อาชีพที่เห็นไหมคุณสังเกตไหมเขาไม่เอาด้านคมนะ ไม่เอาด้านคม อันนี้คือวัดระยะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อาชีพทึ่งจริงๆ เพราะเกิดมาไม่เคยเห็นเลย นะครับ โห ฟังเสียงดิ อื้อหือ ครับ อืม ฝานเหมือนแบบง่ายดายเลย คุณมาดูกันนะครับ ว่าเขาทำอะไร นะครับ ดูครับ ปึ๊บโอ้โหเพลินอ่ะ แล้วดูผลงานที่เสร็จออกมา แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมถึงส่งออกนอกได้คือแบบสุดจริงๆ นี่ครับ ปึ๊บอืม นี่ครับ เพลินอ่ะ แล้วก็ตัดอย่างนี้เหรอ ตัด
อันนี้เราก็ถอยหลังมาครึ่งหนึ่งลูกครึ่งเซน
ฮะ ครึ่งเซน
จ้ะเพื่อให้ดอกใช่เพื่อให้ดอกมันหลวมใช่
ต้องถอยหลัง ให้มันหลวมให้มันหลวมลง
จ้ะแล้วเราก็ขยายออก
แล้วก็ขยายออก
จ้ะเนี่ยขยายออกอย่างเงี้ย นี่แล้วหน้ามันก็จะเป็นลักษณะนี้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่
โอ้ โอ้โห แล้วผมไม่ได้เขาเราไม่ได้ถ่ายหน้าพี่ปุ้มนะ คือชิลมากทำแบบง่ายมาก โอ้โห โอ้ พี่ปุ้มสุดยอด นี่ไปเรียนมายังไงอะ
เรียนกับคนที่นี่แหละ
ที่ว่าอายุร้อยร้อยปี
จ้ะเรียนกับคนแถวนี้ซึ่งเมื่อก่อนพี่ก็ไม่เคยเป็นหรอกแล้วพี่ก็มาหัดเอา
คุณ สุดจริง โอ้ โหย โอ้ ผมนับถือมากคนที่คิดเนาะ คือจินตนาการยังไงอะ
ใช่ ก็คือเราต้องทำตามรูปแบบที่บริษัทต้องการแหละ
เฉลยแล้ววันนี้คือทำดอกไม้ จาก
จากต้นสโหน่หางไก่
โดยพี่ปุ้มและคนในชุมชนอะไรนะครับ
ชุมชนบ้านกด
บ้านกรดนะครับ ซึ่งพี่ปุ้มเนี่ยเอาเรื่องอันเนี้ยมาสร้างรายได้ให้กับชุมชนนี่คือเราทำได้กี่ดอกกี่แบบอะครับแบบเนี้ย
ทำได้หลายแบบเป็นกุหลาบเป็นมะลิขยายเนาะ
นี่ครับ โอ้ นี่ครับแล้วไงต่อครับพี่ปุ้ม
ก็มาขยายดอก
ขยายนะเรามาขยายดูครับ แล้วก็หมุน โอ้ย
หมุนเพื่อให้กลีบมันสับกัน
โอ้ย
เห็นปะ
เห็นนะ สุดยอดนะครับ สุดยอดนะครับ นี่นี่ แล้วก็นี่ครับ อันนี้คือทำกันมานาน
ขั้นตอนการบาน
เขาเรียกอะไรนะ
บานดอกไม้
การบานโอ้โหคุณตะก้อง ฝีมือจัดอ่ะ
เชื่อไหม
ปึ๊บโหย สวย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 ครับ โหสวยมากพี่ปุ้มอันนี้เรียกดอกอะไรครับ
อันนี้เขาก็เรียกดอกเยเบล่าเหมือนกันแต่ว่าเราไม่ได้ดึงหน้า
อุ้ย
จ้ะมันจะมีดึงหน้ากับไม่ดึงหน้า
ดึงหน้าคือไงเราดึง
ดึงไส้เมื่อกี้เนี่ยแต่ที่ดึงให้เอิร์ธเป็นอ่าอันนั้นรอบแรก
อ่ะรอบแรกคือดึงไส้ ก็คือ
อันนี้คือเขาเรียกดึงดึงตูดลง
ดึงดึง ดึงหน้า อ่าดึงไส้อันนี้คือแบบไม่ดึง
ไม่ดึง
โหเก่งเนอะสวยมากนี่คือ มะลิขยาย
จ้ะ
บานอ่าเยอร์บิล่า
อันนี้ไม่ได้ขยาย
อันนี้เยอร์บิล่าอันนี้บานชื่น
เยเบล่าบานชื่น ค่ะ
ซึ่งแต่ละดอกมีวิธีการหั่นแต่ละละทีที่ไม่เหมือนกันเลยซึ่งพี่ปุ้มบอกทำได้แบบ
ไม่เหมือนกัน
หลากหลายเลย
จ้ะ
เคยนับไหมครับพี่ปุ้มว่าเท่าไหร่อ่ะกี่กี่ประเภท
ก็ นับไม่ถ้วน
เนาะ
เพราะว่าลูกค้าแต่ละที่คือต้องการไม่เหมือนกัน
ตากสามแดดมาแล้วเราก็เอามาฟ้านเป็น
ขยายดอกมะลิขยาย
โอ้โห
อันนี้หกเซน
โอ้โหดูดิ คุณต้องตบมือแล้วล่ะครับปรบมือ สุดยอดจริงๆครับ สุดยอดอันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรครับ
มะลิขยาย
วันนี้ขยายแต่เราทำเป็นสี่เป็นสันฝึกนานไหมครับกว่าจะได้ทำแบบเนี้ย ดอกแรกครับ
พี่พี่ทำดอกละปีเนาะทำมะลิขยายปีหนึ่งแล้วก็ทำเยบิล่าปีหนึ่ง
ดอกละปี
ใช่ก็คือปีหนึ่งพี่จะฝึกดอกนึง
โอ้โห
ค่ะ
เราเราฝึกหลายๆดอกไม่ได้ใช่ไหมมันมันยากเงี้ยนะครับ
แต่ ได้แต่ว่าคือมันเราเราอยากทำให้สวยอยากทำให้สวยแล้วก็ชำนาญ
ให้มันชำนาญ ปีละดอก
ใช่
แล้วแล้ว กี่กี่เดือนนะครับกว่าจะทำแบบสำเร็จเป็นหนึ่งดอกอย่างเงี้ยครับหมายถึงว่าครั้งแรกเลยครับมันทำได้เลยอย่างงี้ไหมครับ
ก็พี่ก็ ประมาณเดือนหนึ่งพี่ทำได้มะลิขยายเดือนหนึ่ง
โหนี่ เดือนหนึ่งนี่
แต่พี่ก็พยายามฝึกฝึกให้สวยแล้วก็คือแบบให้ลูกค้าแย่งแย่งซื้ออ่ะไม่ใช่ว่าเราต้องไปขอลูกค้าซื้ออะคือเขาเห็นดอกเราเนี่ยสวยมีคุณภาพเขาซื้อเลย
คือที่ที่รู้สึกประทับใจคือว่าคำว่าต้องฝึกให้ลูกค้าแย่งซื้อ
อืม
การงานสิ่งใดทำด้วยความรักความเพียรจิตจดจ่อการแก้ไขแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดเหมือนยอดฝีมืออ่ะ
ใช่
เขาต้องมาซื้อที่ยอดฝีมือก่อน
ถูก
ไม่ว่าจะมีกี่เจ้าแต่ลูกค้าต้องมาแย่งซื้อที่นี่เพราะว่าสวย
ถูก
คือฝึกให้มันเขาเรียกว่าทำชำนาญจริงๆ
ให้สวยอ่ะ
แล้วก็ชำนาญจริงๆเก่งจริงๆทำบ้อง
เป็นบ้องบ้องแบบนี้ลูก เออทำบ้อง
อุ้ยนี่ทำบ้องส่งเกาหลีเลยเหรอ
จ้า
ให้เกาหลีเป็นบ้องบ้องนี่เลยเหรอ ฝ่ายทำบ้องอย่างเดียว
ได้ค่ะ
นี่คือบ้อง กี่เซนครับ
อันนี้สิบเอ็ดเซนเหมือนกัน
สิบเอ็ดเซนใครดูตบมือให้พี่ปุ้มหน่อยนะครับ
อันนี้ อันนี้เฉือนต้น
เฉือนต้นเอาไปทำอะไรครับ
อันนี้ก็คืออ่าจังหวัดอ่ายโสธรเขาสั่งพี่เป็นกิโลนะเนี่ยข้างหลังเอิร์ธเนี่ย
เอาอย่างเงี้ยไปทำอะไรอ่ะ
ข้างหลังเอิร์ธนี่ไงในกระมังเนี่ยโอเค
อ๋อ คือสโหน่นี่
นั่นแหละจ้ะ
ขายได้ทุกอย่างเลย
ใช่ทำได้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับอ่า
เนี่ย อันนี้เขาเรียกเฉือนต้น
ขึ้นอยู่กับภูมิปัญญาขึ้นอยู่กับอ่า เนี่ยถ้าเราเฉือนอย่างนี้เราก็จะเอามาทำแบบนี้ค่ะ
นี่เฮ้ย แค่เขาแหกปุ๊บ ปุ๊บ กลายเป็น
อืม
นี่
ใช่เนี่ยก่อนเราทำ
นี่มันผสมงานศิลปะจินตนาการไปด้วยนะ
ใช่ค่ะเนี่ย พอมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็มีนวัตกรรมการทำฉีดน้ำให้มันนิ่มจ้ะแล้วเราก็มาทำแบบนี้
อาฉีดน้ำต่อนิ่ม บีบ
จ้ะมันก็จะเป็นกลีบแบบนั้น
แล้วงี้ยังไงพี่ปุ้มไปคิดยังไงมาหรือว่า
ก็
ก็มาเรื่อยๆ
คือบางทีลูกค้าสั่งอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาดอกของเขามาแกะ
อ่ะ
แกะที่เพื่อที่เราจะทำงานให้เขา
คล้ายๆเหมือนเราวาด
อ่า
รูปแล้วเราก็ต้องนั่งมองตัวแบบทีนี้เราเห็นดอกไม้ทำไงเราก็ต้องไปเรียนแบบธรรมชาติ
ใช่ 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 ใช่
โอ้โห
เราต้องแกะแบบบางดอกเนี่ย ทางบริษัทส่งมาเลยพี่ก็ต้องมานั่งแกะ
อ่า
มานั่งทำทีละกลีบเพื่อให้เหมือนของเขาบางครั้งก็หลายดอกเหมือนกัน
เขามีแบบมาให้เราก็ต้องมาแกะเอาให้เหมือนโดยการใช้ดอกแบบนี้
จ้ะ ใช่ ที่เนี่ยมันเป็นภูมิปัญญาของต้นสโหนเราก็ไม่อยากจะไปซื้อวัตถุดิบอย่างอื่นมาอีกก็คือใช้วัตถุดิบในชุมชน
ครับ คนไม่มองเห็นค่าแต่เอามาสร้างมูลค่าให้กับชุมชน
ใช่ ชุมชนสร้างรายได้
โหสุดยอด อันนี้คือส่งออกญี่ปุ่นนะครับ
อันนี้ไม่ร้อนแล้วพี่เปิดแอร์ให้
เห็นไหม แล้วสีอันนี้คือก็ย้อมเหมือนกันเนอะ
จ้ะย้อมเหมือนกัน
เขาส่งสีมาจากที่ญี่ปุ่นเลยอะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อเป็นสีธรรมชาติแล้วทุกดอก
ใช่
โอ้โหคุณตากล้องก็ชอบสีม่วงอยู่แล้ว
อืม
เนี่ยครับ โอ้โหฝีมือมาก
อืมนี่ก็สวย
ผมชอบนี่มากเลยอันนี้สวยมากเลยดูดิ ดูดิ ฝีมือจริงๆครับผมให้ดูทุกดอกเลยนะ
ได้
นี่ดอกอะไรครับอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไร
ได้ อันนั้นก็ไอ้นี่ไงอ่า
ดอกกุหลาบ กุหลาบ ที่เขาย้อมสีน้ำเงินหลังบ้านตะเกีย
ใช่นั่นแหละ
ผมให้ดูทุกดอกนะครับ ไหนๆมาแล้วนี่ดอกอะไรครับ อย่างนี้
อันนั้นดอกอ่าคาเมเลียไง
อันนี้เขาจะให้แกะแกะเลยแกะ
อ่ะอันนี้เขาส่งแบบมาเลย
แกะแบบโอ
อ่ะอันนี้พี่ให้เอิร์ธ
้ นี่คือเขาทำเองนะครับ
อันนี้พี่ทำเองอันนี้พี่ฝึกทำหัดทำ อันนี้ก็อันนี้คือกระดาษสาเนาะที่พี่ทำมาจากเศษสโหนอ่ะที่พี่ทิ้งอ่ะที่พี่
ฝีมือ คือเศษของต้นสโหน่เขาก็
ใช่เอาไปปั่น
ไม่ทิ้งเอามาปั้นเป็นกระดาษกระดาษสาสโหน่เนี่ยครับก็เอามาทำเป็น
ไม่ทิ้งค่ะ โอ้
ดอกไม้เปลือกเอาไปทำอะไรอะครับ
ทำทำดอกได้ทำกุหลาบได้เนาะ
แล้วก็ส่งให้ที่ที่อื่นเขาก็รับซื้อเรา
ใช่ขายได้ซื้อเนี่ยเนี่ยยโสธรสั่งพี่ไว้สองกิโลเดี๋ยวพี่ส่งวันจันทร์
เขาก็เอาไปทำเป็น ดอกอะไรของเขาตามจินตนาการของเขาอีก
ใช่ตามลูกค้าของเขาเอง
ต้นสโหน่หนึ่งต้นใครอาจจะมองอยู่ข้างทางแบบมองผ่านเลยแต่สามารถเอามาสร้างรายได้กับชุมชนเป็นล้านนะครับแล้วขึ้นอยู่กับมันสมองและไอเดียจริงๆ
ค่ะ
แล้วมาไงต่อโอ้โหนี่คือจะบอกว่ามันคือ
อ่ะ นี่คือผลิตภัณฑ์หมด
จากต้นสโหน่ทั้งหมด
หางไก่ใช่
นี่คือ อ๋อ
อันนี้
ไอวิธีการบานดอกนะก็คือดอกมะลิดอกอะไรว่านไปแต่อื่นเราก็เอากลีบอะ
ใช่ อันนี้ก็จับเป็นกลีบ
แทนเหมือนเราทำแทนเป็นกลีบดอกไม้แทนกระดาษ
ใช่ใช่ค่ะนี่ อันนี้เราจับเป็นกลีบเนาะ
โอ้โหเก่งอ่ะ
ขอดูด้านหน้าหน่อย
ก็คือ
ใช่ลูก
คุณมาดูนะตากล้อง เขามีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
อันนี้พี่จะเก็บไว้เพราะว่า
ถุงถุงไหนคะเนี่ยถุงไหนก็ได้
ใส่ไปได้ลูก
แสดงว่าอันเนี้ยพี่ปุ้มทำเป็นเป็นอะไรบ้างอ่ะสมมุติถ้าส่งเป็นเมืองนอกเขาเขาทำเป็นอะไรอ่ะเอาส่งเป็นดอกๆไปเหรอครับ
ทำเป็น ใช่เป็นเป็นดอกหัวดอกเขาเรียกหัวดอก
หัวดอกแล้วหัวดอกเนี่ย
อ่ะอันนี้คือสีธรรมชาติ
โอ้โหแบบนี้ที่เขาส่งแบบญี่ปุ่นอย่างนี้ไหมครับ
จ้ะ ใช่
เนี่ย คือเขาทำเป็นสีธรรมชาติ
อันนี้คือธรรมชาติของสโหน่เลยมันจะเกิดมาจากต้นของมันเลย
แล้วก็ได้สีแบบนี้เลย
ใช่สีแบบนี้เลย
อ๋อที่เราเห็นสีขาวนี้เราไปทำอะไรมาครับ
อันนั้นสีขาวก็เป็นสีของมันแต่ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะเขาทิ้งแต่พี่ไม่เคยทิ้ง
คือ อ๋อ
คือพี่ก็จะเอามาม้วนแล้วก็ทำแบบเมื่อกี้สีนี้ทิ้ง
อ๋อ อ๋อสีนี้เขาทิ้ง
ใช่แต่พี่ไม่ทิ้ง
คือเนื้อมันมันจะอีกสีหนึ่ง
อ่า
กลับกลายเป็นไม่ทิ้งกลายเป็นของที่สวยมากๆเพราะว่าไงรู้ไหมมันเป็นงานศิลปะเลย
อ่ามีราคาด้วย อืม ถูก
สวยธรรมชาติเลย
อืม
นี่คือเป็นที่หัวคิดของคนเลย
ใช่
แล้วคุณดูดิ ไม่ทิ้งเป็นผมก็ไม่ทิ้งลายมันเหมือนลายไม้ที่
ลายสวย
สวยๆเลย
ใช่
ที่เป็นธรรมชาติเลย แล้วพี่ก็เก่งมากอันนี้ก็คือ
อันนี้เขาเรียกคาเมเลียอ่ะหนูถือเออถือ
นี่ไง ที่ที่เขาบอกว่า ย้อมสีน้ำเงินตะกี้นี่ไง
ใช่ค่ะ
คามิเลีย
จ้ะ
อ๋อ ซึ่งญี่ปุ่นอ่ะเขาส่งสีมาให้เลยเป็นสีธรรมชาติ
ใช่ใช่อันนี้เราย้อมไว้
คุณดูดอกกุหลาบเขาสิ
ย้อมไว้สำหรับทำพวงมาลัยทำพานพุ่ม ในวันเทศกาลนะ
ก็รับทำเป็นเหมือน
ทำเป็นพวงหรีดทำทุกอย่าง
พวงหรีด คุณดูดิ
มีหมดมีหมดค่ะทำได้หมด
คือเขาต้องเอามาไปประกอบเป็นชิ้นงานกันต่อเขาก็สั่งดอกตูมทำอย่างแบบ โอ้โห ผมชอบ วันนี้ขับรถมารู้สึกว่าทึ่งมาก
มันสวยกว่าพลาสติกนะ
สวยกว่า
ๆมันสวย เก่งมากครับ อย่างเงี้ยดอกเท่าไหร่ครับ
อันนี้ดอกละสิบบาท
ว่ามันงานฝีมือนะครับเนี่ยมันเป็นงานฝีมือ
แล้วมันสวยงามไม่ใช่พลาส
ที่จะทำเป็นดอกบัวแล้วก็ทำเป็นแจกันดอกบัวสำหรับคนไปไหว้พระไปบูชาหิ้งพระอะไรอย่างเงี้ย
ผมขออนุญาตนะผมขอซื้อดอกนี้เลยผมชอบมาก พี่ปุ้มดอกเท่าไหร่ ดอกเนี้ย
ดอกนี้ดอกละสิบบาท
สิบบาทผมขอให้มูลค่าของดอกนี้
ว้าย
นะครับหลักสิบไปได้
ขอบคุณมาก
คือ
ขอบคุณ
คือ
ขอบคุณขอบคุณ
ฝีมือจริงๆนะครับ
นี่เดี๋ยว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 ไปห้องนู้นเดี๋ยวพี่ให้พวงมาลัยอันหนึ่ง
การให้ที่ดีที่สุดคือการให้ความรู้ให้ปัญญาวันนี้พี่ปุ้มได้ให้ความรู้กับทุกคน แล้ววันนี้ผมมาที่อยุธยาสองครั้งแล้ว อยุธยาหมายถึงในเรื่องแบบใกล้เคียงกันคือหนึ่งคือเขาเอาผักตบชวาไปส่งออกญี่ปุ่นมาที่ต้นสโหนอันนี้เป็นงานที่สำหรับผมเรียกว่างานฝีมือ
อืม
แต่มีจุดเชื่อมโยงคือว่า ของบางสิ่งบางอย่างที่คุณเห็นตามข้างทางอ่ะอย่างต้นผักตบชวาเนี่ยคนมองไร้ค่าเลย
ใช่
มันสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชนมากมาย และเขาทำอยู่ทำได้จริงกับครูอนะครับ วันนี้ตรงนี้ต้นสโหนสามารถเอามาสร้างมูลค่า คุณค่ามองขึ้นอยู่กับใครมองเห็นคุณค่าจริงๆ เอาความรู้ความสามารถ เอาจินตนาการเราไปใส่เป็นมูลค่า
ก็คือสินค้าในชุมชนของเรามีทุกอย่างเนาะมีอ่า ในช่วงเทศกาลกระทงเราก็จะมีกระทงเทศกาลวันแม่เราก็จะมีช่อมะลิวันแม่ แล้วก็ อ่าเทศกาลวาเลนไทน์เราก็จะมีกุหลาบวันวาเลนไทน์คือทุกเทศกาลเราจะพยายามทำดอกไม้ของเราให้เป็นไปตาม ทุกเทศกาลที่มีจำหน่ายในชุมชนของเรา
ครับผม
จ้ะ
ถ้าใครอยากจะมาที่นี่หรือว่าหรือว่าเป็นโทรสั่งหรือยังไงบอก
โทรได้ค่ะศูนย์
ครับ
แปด ห้า สี่ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง วิสาหกิจชุมชนตำบลบ้านกด อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ขอย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ
ศูนย์ แปด ห้า สี่ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง ค่ะ
ส่งความสดชื่นจากอยุธยาครับ ขอให้ทุกคนสดชื่
ชื่น
น